หลักๆก็จะเป็นปลาซ่านะทุกคน สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็พามาตกปลาอยู่ที่แม่น้ำลพบุรีนะ จังหวัดลพบุรี พอดีวันนี้ว่าตื่นมาเร็วแล้วนะ แต่ว่าพอมาถึงหมายแล้วมีน้าๆเขาตก ตกกันเพียบเลยไม่มีที่ลงก็เลยมา ต้องมาลงตรงบ่อขยะ <laughs> เป็นบ่อขยะเดี๋ยวผมให้ดู มีนาเลมาด้วย <laughs> บ่อขยะ น่าจะร้อนอยู่ครับ ลมก็ไม่ได้เอามา <laughs> คันที่ผมใช้ก็จะเป็นคัน แปด ฟุตนะครับวันนี้ เป็น Berkley Sensation สองคัน แล้วก็ อาชิโน่คอขาว หนึ่ง คัน อาชิโน่ซันเด เอ็กซ์ หนึ่ง คันนะทุกคน รอกที่ผมใช้ก็เป็น V-Base Timber สองพันยี่สิบห้า เบอร์ สามพัน นะ สายเอ็นเป็นโอกาวาสิบ ปอนด์นะทุกคน วันนี้ชุดสายหน้าที่ผมใช้ก็จะเป็นชุดตะกร้อที่ผมทำเองนะเนี่ย ชุดสายหน้าที่ผมทำเอง ตะกั่ว สามสิบ กรัม ตะกร้อ สองเส้นครึ่ง ตัวเบ็ดจินุ ศูนย์จุดแปด นะครับ นะผูกเองเลยเป็นตะกร้อวิ่ง แต่แค่นี้ไปถึงก็ประกอบหน้าหมายได้เลย นะเราประกอบสำเร็จแบบนี้มาเลย จะได้ไว นี้ลำที่เราบ่มมาเมื่อคืนนะลำบ่มกล้วยน้ำผึ้งนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมเหยื่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลำบ่ม กล้วยดองนะครับ อันนี้ผมบ่มไว้หนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็คือบ่มด้วยน้ำหมัก น้ำหมักกล้วยตัวนี้แหละ เป็นกล้วยดองน้ำผึ้ง เมื่อสองเดือนที่แล้ว เดี๋ยวเราก็เทไปเลย แล้วเราก็ใช้ ปังกล้วยลุงดอนนะ ปังกล้วยลุงดอน ถ้าไม่มีของลุงดอนก็ของเจ้าอื่นก็ได้ครับ เป็นปังกล้วย วันนี้เราจะมาทำในรูปแบบกล้วยนะ เป็นน้ำกล้วย ลำบ่มหนึ่งโลนะครับ แล้วก็ ปังกล้วยใส่ไปเลยครับหนึ่งสองแค่นี้พอ หอมมาหอมกล้วยมากเลย กลิ่นตีจมูกมาก ปกติผมจะใช้เครื่องปั่นนะ ตักเนื้อมาด้วยแล้วก็ปั่นลงไป แต่วันนี้ไม่เป็นไร เอาตักแค่น้ำน้ำพอ เดี๋ยวมาดูเนื้อ เนื้อน้ำหมักผม สองเดือนนะครับ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ตักเนื้อไปเนี่ยปั่นรวมไปเลยแล้วกะทิใส่ด้วย จะแจ๋วเลยครับ เทใส่ถุงเลยครับทุกคน อย่าให้อากาศเข้านะครับ ลำบ่มน้ำหมักกล้วย เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าหมายกันเลยครับ ตาเบ็ดตัวล่างผมก็จะใช้เป็นมันหมูหมักน้ำตาลอ้อยนะ อันนี้ผมก็ทำเองเหมือนกัน แปะไปนะครับ ข้างล่างปล่อยก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวข้างล่างสวะเยอะผมก็จะแปะแปะไปเลยดีกว่า มาครับทุกคนเดี๋ยวไปลงเบ็ดกันครับ กินแล้วนะทุกคน อยู่เบาโอ้โหเบาจังเลย
อยู่ว่ะ โอ้โห
<laughs> อะไรเพียนทอง เพียนทองทุกคน
จะแห่เทียนจะแห่ทอง
มีแน่นอน
ลอยลงเรือ มาดูทุกปี้กู
สองคันเลย
โอ้โห โอ้โห ดูทุกปี้
เรือตั้งดีวะ
หนักปะ
โอ้โหนึกว่าปลาใหญ่ ดูดิ
อืม
โอ้โห
โอ
เดี๋ยวเวลากลางสวิงกูที่เป่ง
้ ไอ้นี่อีกแล้วนี่หว่าไอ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 ที่ตกนู่นอ่ะ
เออ
เฮ้ย มันได้ทุกมัดไอ้แย่
ไอ้แย่เขายังมา
ปลาขยงนะทุกคนกินมันหมูตัวนี้
เออเนี่ยวันนั้นใช้ประมาณ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว ปลากระมังนะ ใส่ได้เลยฝ่ามือหนึ่ง กินมันหมู กินมันหมูนะครับ ลงเบ็ดไปชั่วโมงกว่าแล้วทุกคนปลากินห่างตัวได้มาแค่ห้าแต้มเองครับทุกคน ฝั่งตรงข้ามก็มีน้าๆมาลงเบ็ดเพิ่มนะครับแต่ร้อนมากเลยตอนนี้ ผมว่าจะย้ายละปลากินห่างตัวด้วยตรงนี้ เธอไปอีกหน่อย สำหรับใครที่จะมาใหม่นี้ทุกคน เราก็สามารถสั่ง เซเว่นได้เพราะว่ามีเดลิเวอรี่ส่งถึงที่นะสบายหน่อย ดีไม่ดีขับไปหน่อยก็มีร้านข้าวนะ เดี๋ยวเรามาดูหมายกันเลย มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็เปลี่ยนหมายแล้วนะครับ มาอยู่ที่บางลี่เลยจากแม่น้ำลพบุรีตรงนั้นอะเข้ามามันก็คือแม่น้ำเส้นเดียวกันนี่แหละเข้ามาประมาณสิบกิโลนะครับ ถามนานาแถวนั้นเขาบอกว่าปลามันไม่เข้านะครับเขาก็ได้กันตัวสองตัวอย่างเงี้ย ลงก่อนผมอีก ผมก็เลยย้ายมานี่ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงเนี้ย มันจะกินหรือเปล่าเพราะมันก็แม่น้ำเส้นเดียวกันน้ำมันขึ้นด้วยครับเขาปล่อยน้ำเข้าทุ่ง อากาศดีครับนั่งพักชิวๆไปกับน้าเอิร์ธ ส่วนนาเลนาเลอยู่นู่นครับไม้ต้นโน้น เดี๋ยวหมายที่สองนี้ผมทิ้งพิกัดไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ในคอมเมนต์แรก มาเล็กๆมาเลย ตีไม่ไกลมากนะทุกคน กินสองคันเลยนะทุกคนโหกินมันหมูครับ ปลาซ่าอีกแล้วทุกคน ได้ได้ได้ หลักๆก็จะเป็นปลาซ่านะทุกคน
ปลากระมังจิ๋ว
มาครับทุกคนถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้กันครับ พอรอดแห้วไปได้อีกวันหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกปลาเก็ตนะครับปลากระมังปลาซ่า ปลากระแหทองครับ หมายที่สองนี่ยังพอได้ตัวนะหมายแรกได้ไปแค่สี่ห้าแต้มเองครับ วันนี้ปลาไม่เข้าเลยนะครับทุกคนผมถามนะนะตามทางมา ตั้งแต่หมายแรกที่ผมอยู่ในลพบุรีเนาะขับมาสิบโลว่าตอนนี้อยู่บางลี่ ถามเข้ามา สี่ห้ากลุ่มแล้วก็บอกปลาไม่ได้เลยได้ตัวสองตัวแค่นั้นแหละครับปลาไม่เข้า เพราะว่าน้ำเขาปล่อยมาใหม่ผันเข้าทุ่งนะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเยอะ ผมว่าปลามันก็เลย ไม่กินเพราะว่าน้ำใหม่ด้วย ยังไงก็ถือว่าคลิปนี้ผมมาบอก พิกัดหมายแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วหมายเนี้ย ปลาปลาอย่างน้อยปลารับแขกกินเยอะแน่นอนนะ ปลากระมังตะเพียนปลาซ่าเนี่ยพวกสวายปลากายอะไรก็ขึ้น ถ้าถ้ามานั่งตกดูก็จะมีพวกนานานักตกปลาขับผ่านกันตลอดมามือปงมือปืนเนี่ยผ่านกันตลอดเลยนะ ทั้งวัน อืมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศแม่น้ำมันใหญ่มากนะนู่นนะ เดี๋ยวไงผมทิ้งพิกัดไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกแล้วกันนะครับ ทั้งหมายหนึ่งแล้วก็หมายสองนะเดี๋ยวพอน้ำลดมันก็มีปลากลับมากินเหมือนเดิม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ